ต่างด้าวที่ทำประกันสังคมเมื่อกลับบ้านจะได้รับเงินคืนหรือไม่ มีคำถามมาเยอะมากเลยนะคะว่าจ่ายเงินประกันสังคมแล้วเมื่อลาออกจากงานกลับไปประเทศของตัวเองจะได้รับเงินคืนหรือไม่ คำตอบคือได้นะคะ แต่จะได้รับตอนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ตามหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ สำหรับน้องๆที่จ่ายเงินสมทบไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปี โดยไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องกัน จะได้รับเป็นบำเหน็จ คือจะได้รับเป็นเงินก้อนเพียงครั้งเดียวค่ะ สำหรับน้องๆที่จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม จะได้รับเป็นเงินบำนาญนะคะ คือจะได้รับเป็นรายเดือนไปตลอดชีวิตค่ะ วิธีขอรับเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพหลังจากที่น้องๆกลับไปที่ประเทศของตัวเองแล้วนะคะ ให้ไปติดต่อที่สถานกงสุลหรือสถานทูตไทยในประเทศของตนเอง โดยใช้เอกสารดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้ไปยื่นแบบหนังสือรับรองแสดงการมีชีวิตอยู่ด้วยตนเอง สอง หลักฐานเอกสารที่แสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่ที่ทางราชการออกให้ เช่น สำเนาทะเบียนบ้านหรือหนังสือรับรองจากฝ่ายปกครอง สาม สำเนาบัตรประกันสังคม สี่ สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร น้องๆต้องไปยื่นรายการทั้งหมดนี้ภายในเดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ เพื่อเป็นการแสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่ค่ะ บัตรประกันสังคมสำคัญมากเลยนะคะ น้องๆ อย่าทิ้งหรือทำหายนะคะ สิริแนะนำให้ถ่ายใส่เก็บไว้ในมือถือเลยนะคะ เพราะฐานข้อมูลของเราทางประกันสังคมจะเช็คได้จากเลขบัตรประกันสังคมของเราค่ะ ถ้าเราไม่มีเขาอาจจะเช็คไม่ได้และเราอาจจะไม่ได้เงินก็ได้นะคะ ส่วนรายละเอียดการจ่ายบำเหน็จบำนาญว่าจ่ายเท่าไหร่จ่ายยังไง ถ้าเสียชีวิตก่อนจะได้อะไร เดี๋ยวสิริจะมาลงรายละเอียดให้ในคลิปถัดๆไปนะคะ และถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้กันด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดติดตามสิริ เอ็ม โอ ยู ให้ด้วยค่ะ คิดจะต่อวีซ่า พาสปอร์ต และใบอนุญาตทำงานให้คิดถึงเรานะคะ สิริ เอ็ม โอ ยู ดูแลคุณดุจญาติมิตร